สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของ เลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับทุกท่าน ก็จากแม่สูตรของเรานะครับที่เราทำมานะครับ เดินมาถึงงวดที่ เก้าสิบหกแล้วนะครับ ตัวเด่น ของเราได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ เราก็มาลงใน แบบของเรานะครับ ได้ทั้งตัวเด่นได้ทั้งตัวดับมานะครับจับคู่ ชุดเต็มเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงนะครับ มาลงแต้มนะครับ แต้มรวมนะครับ ตัดด้วยแต้มนะครับ ด้วยแต้ม แต้มของเราก็จะมีนะครับ แต้มสอง แต้มสามแต้มสี่ แต้มห้า หก เจ็ด แปดนะครับแต้มของเรานะครับ แล้วเรามาดูครับว่าแต้มสองมีอะไรบ้างนะครับ แต้มสอง นี่ครับมี สองสองบวกกันได้สองนะครับมี นี่เจ็ดห้า มีเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ แปด สี่ตัวหนึ่งแล้วครับ แปดสี่เก้าสาม บวกกันได้ สองนะครับสิบสองนะครับ แล้วก็มาศูนย์สองนะครับ ศูนย์สอง ก็จะมีเลขเบิ้ลอีกตัวนะครับ เพราะว่าตัวเด่นเรามีหกหกนะครับ ก็จะเป็น หกหกนะครับ เป็นเลข ขออภัยครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับหกหกก็เป็นแต้มสองนะครับ ต่อไปแต้มสามนะครับ ก็จะมี นี่ บวกกันได้สิบสามนะครับ หกเจ็ด แล้วก็จะมีแปด ห้า แล้วก็ เก้าสี่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์สาม หนึ่งสองเท่ากับสาม นะครับ ต่อไปแต้มสี่นะครับแต้มสี่ก็จะมี หกแปดนะครับ หกแปด เก้าห้า แล้วก็ ศูนย์สี่ หนึ่งสาม แล้วก็จะมีเบิ้ลนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับ ต่อไปแต้มห้านะครับ แต้มมาก็จะมีหกเก้า หกเก้า เจ็ดแปด ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ หนึ่งสี่นะครับแต้มห้า ส่วนสองสามก็เป็นแต้มห้าแต่ว่าสองกับสามสังเกตนะครับ สองกับสามจะไม่มีในตัวเด่นตัวชนนะครับ เพราะฉะนั้นเลขสองสามนี้เป็นเลขที่มายากนะครับ มายากนะครับเพราะว่ามันไม่มี มันไม่ชนเด่นเลยสักตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองหรือสามนะครับเป็นเลขที่มายากครับ ต่อไปแต้มหกครับแต้มหกก็จะมี นี่หกศูนย์นะครับ หกศูนย์ เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็มาหนึ่งห้านะครับ แล้วก็จะมี แปดสองสิบหก เบิ้ลแปดแปดนะครับ น่าจะครบนะครับต่อไปแต้มเจ็ดนะครับมันก็จะมี หกหนึ่งนะครับ หก เจ็ดศูนย์ แล้วก็มี แปด เก้านะครับ แต้มเจ็ดรู้สึกจะมีสามตัวนะครับ ต่อไปก็แต้มแปด เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์ หก หกสอง แล้วก็จะมี แปดสี่สี่ไม่มีนะครับ สี่สี่เพราะเลขสี่ไม่มี <coughs> ก็จะมี เลขเก้านะครับ เก้าสองสิบแปดนะครับบนเก้าเก้านะครับ อืม ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต้มแต้มของเรานะครับ ตัดด้วยแต้ม ส่วนแต้มเด่นหรือแต้มรองนะครับ แต้มเด่นที่เราหาไว้นะครับ ก็จะมี งวดนี้จะชน ชนหลายสูตรอยู่หลายตัวนะครับแต้มเด่น แต้มที่เราว่า เป็นแต้มที่ เด่นมากนะครับ โจงไว้ แต้มที่เด่นๆนะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมา ค่อยตัด ตัดที่เด่นปักหลักกันอีกทีนะครับ เพราะเด่นปักหลักก็จะ จะตัดให้มันเหลือน้อยลงลงไปอีกนะครับ สังเกตว่า เด่นปักหลักเราเขาจะมี หลายตัวอยู่นะครับเลขตามสูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็มีโอกาสหลุดนะครับมันก็มีโอกาสหลุดเพราะตัวเลข ตัวเลข มันก็ ไม่นอนไม่แน่นอนไม่แน่แน่นอนนะครับ งวดที่แล้ว นะครับ แต้ม แต้มดับเพราะไม่ใช่แต้มดับตัวดับเรามันหลุดนะครับหลุดที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่แล้ว ก็ หลุดไปหลุดที่หลักหน่วยแต่ว่าตัวรองเรามันเข้านะครับ เรา สรุปให้เข้าตีตัวรองงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวงวดที่แล้วก็ตัวนี้ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ก่อนนำไป ใช้ก็ดูแค่เป็นตัวอย่างอย่างงวดที่แล้วนะครับนี่นะครับ ตัว ตัวดับดับหน่วยเราพลาดนะครับ ดับหน่วยเราพลาดนะครับ อันนี้อันนี้บน นะครับดับหน่วยเราพลาดนะครับ เด่นปักหลักเรามาที่สอง สาม สี่นะครับแต่เราสรุปนี่ มาที่ ตัวรองนะครับเพราะว่า เพราะว่าสี่ สี่มันอยู่ตัวดับเราก็เลยมาสรุปไว้ใน ตัวรองนะครับ หลักสี่นะครับ เพราะเด่นปักหลักเราเข้านะครับสอง สาม สี่นะครับ ก็งวดนี้เดี๋ยวก็จะไปตัดด้วยเลขเด่นปักหลักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะให้มันเหลือน้อยตัวลงไปนะครับ พร้อมกับ หาแต้มเด่นแต้มเด่นมาแต้มเด่นมานะครับ จะเหลือน้อยลงอีกครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ ติดตามก็ติดตามไว้นะครับเพื่อได้ชมคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะ ตัดด้วยเด่นปักหลักนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีและขอบคุณครับ